กรมการพัฒนาชุมชน กระทรวงมหาดไทย ดำเนินโครงการ เก้าต่อสิบ ปฏิบัติบูชา สืบสาน รักษา ต่อยอด เพื่อพัฒนาชุมชน ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรรามาธิบดี ศรีสินมหาวชิราลงกรณ พระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว ตามพระราชปณิธานในการสืบสาน รักษา ต่อยอด ตามแนวพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร ที่ทรงพระราชทานแนวคิดและทฤษฎีอันทรงคุณค่า ที่ครอบคลุมกระบวนการพัฒนาในด้านต่างๆ ในการยกระดับคุณภาพชีวิตของพสกนิกรชาวไทย บ้านโพธิไพศาล หมู่ที่ เก้า ตำบลโพธิไพศาล อำเภอกุสุมาลย์ จังหวัดสกลนคร เป็นหนึ่งในหมู่บ้านที่ได้น้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ไปศึกษาและปฏิบัติจนสำเร็จ เห็นผล จนก่อให้เกิดรายได้ให้แก่ประชาชนในหมู่บ้าน และสามารถต่อยอดองค์ความรู้ที่มีอยู่ให้สามารถพึ่งพาตนเองได้อย่างยั่งยืน
สำหรับบ้านโพธิไพศาลครับหมู่ที่เก้าตำบลโพธิไพศาลอำเภอกุสุมาลย์จังหวัดสกลนคร มีประชากรประมาณเจ็ดร้อยสามสิบคน ซึ่งส่วนใหญ่นะครับเป็นคนโซ่ประมาณ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับก็มีบางส่วนที่อพยพมาอยู่ด้วยนะครับครับในส่วนการประกอบอาชีพนะครับของชุมชนบ้านโพธิไพศาลหมู่ที่เก้านะครับส่วนใหญ่นะครับการประกอบอาชีพของเราก็คือ ทำการเกษตรในด้านการทำนา บางส่วนก็ เป็นการเลี้ยงสัตว์ควบคู่กันไปนะครับ มีการเลี้ยงคือโคขุนบางส่วนนะครับซึ่งพี่น้องเรานะครับบางส่วนก็ได้ไปศึกษานะครับกับศูนย์ ศึกษาพัฒนาของผู้พานนะครับ เพิ่นไปศึกษาดูงานมาก็เลยได้น้อมนำในเรื่องของเศรษฐกิจพอเพียงนำมาปรับใช้ในการเลี้ยงหมูหรือว่าเลี้ยงทำการเกษตรนะครับเพิ่นก็มีการ ปลูกพริกปลูกมะละกอหรือว่าอะไรที่เป็นหารายได้ในการเสริมในการใช้ชีวิตประจำวันนะครับได้บางส่วนซึ่งก็ทำให้พี่น้องเราก็มีรายได้ในบางส่วนนำมาจุนเจือครอบครัวนะครับซึ่งหมู่เก้าเราก็ ก็ดีใจในเรื่องหนึ่งก็คือมีการได้น้ำมาจากโครงการพระราชดำริของในหลวงนะครับซึ่งซึ่งก็เป็นอ่างเก็บน้ำห้วยหินสะแนนใหญ่แล้วก็มีคลองมาถึงบ้านพื้นที่ไพศาลของเรานะครับเป็นคลองส่งน้ำ ซึ่งก็มีความยาวประมาณ ประมาณสิบห้ากิโลนะครับก็ในในส่วนนี้ก็เป็นการ เติมเต็มของจากที่จากเดิมนะครับที่เคยแห้งแล้งก็มีน้ำทำนาปีละสองครั้งก็ ก็เป็นการเสริมรายได้ให้กับพี่น้อง หมู่เก้าเรานะครับหรือว่าบ้านพื้นที่เรา ครับจะมีความเข้มแข็งขึ้นเดี๋ยวนี้นะครับครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางพิสมัยคามกวย แม่บ้านสวนต้นแบบหมู่เก้า ตำบลโพธิไพศาล ดิฉัน ไป ศึกษาดูงานที่ศูนย์ศึกษาการพัฒนาภูพานอันเนื่องจากพระราชดำริจังหวัดสกลนคร และได้เก็บเกี่ยวประสบการณ์นำความรู้ต่างๆ มาปรับเปลี่ยนใช้ ใน หมู่บ้านของตัวเอง และเป็นต้นแบบได้ถ่ายทอดความรู้ต่างๆ ให้กับชุมชนทั้ง สิบเจ็ด หมู่บ้าน ได้มาศึกษาเรียนรู้ที่หมู่บ้านของตัวเอง และมีการต่อยอดไปเรื่อยๆ มาได้ประมาณ สองสาม ปีที่ผ่านมา อันนี้คือสวนต้นแบบของหมู่เก้าเราเนาะค่ะเนาะ เราก็จะปลูกพริกปลูกมะเขือเอาไว้กินเอง และการลดสารเคมี เราจะใช้สารเคมีน้อยที่สุด การไล่แมลงเราก็จะเอา แบบตามธรรมชาติ อย่างเช่นว่าเอาขี้เหล็กเอาสะเดาไปต้มไล่แมลง เพราะว่าเราจะเน้นคำว่า ผักปลอดสาร
บ้านโพธิไพศาลมีการส่งเสริมให้ประชาชนมีความรักความสามัคคีในหมู่คณะ โดยร่วมใจกันพัฒนาคุณภาพชีวิตให้ดียิ่งขึ้น อาทิ ด้านการศึกษา ให้ทุกคนเข้าถึงความรู้ได้อย่างทั่วถึง ทั้งในความรู้ด้านเกษตรกรรม ความรู้ด้านภาษาโซ่ จากปราชญ์ชาวบ้านในหมู่บ้าน ด้านอาชีพ เปิดโอกาสให้ทุกคนได้แสดงทักษะความสามารถ สร้างรายได้ให้แก่ตนเอง ด้านสุขภาพ ประชาชนได้รับการดูแลสุขภาพจากอาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้านเป็นประจำ และเข้าถึงการรักษาพยาบาลที่ได้มาตรฐานจากโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านโพธิไพศาล อีกทั้งยังให้ความสำคัญแก่คนทุกช่วงวัย ไม่ว่าจะเป็น วัยเด็ก วัยผู้ใหญ่ วัยสูงอายุ ให้มีบทบาททางสังคม เช่น ร่วมรำบวงสรวงประเพณีในงานโซ่รำลึก การอนุรักษ์ดนตรีพื้นเมือง และการสืบทอดประเพณีความเชื่อเกี่ยวกับบรรพบุรุษ ซึ่งการส่งเสริมกิจกรรมในด้านสังคมเหล่านี้ เป็นส่วนสำคัญในการพัฒนาชุมชนให้เป็นสังคมที่มีการแบ่งปัน มีความเข้มแข็ง และสามารถอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุข
สำหรับ ตัวอย่างนะครับภาษาโซ่ภาษาโทรนะครับซึ่งพวกเราเรียกตนเองว่าโทรนี่ครับอย่างเช่น เชิญท่านมาท่านมา เที่ยวชมบ้านโพธิไพศาลของเราก็ โอนเซมายเปเลอเปโซอวิล เมืองโพไฮ
จะเล่าวิธีการแต่งตัวของวัฒนธรรมไทโซของเรานะคะ ผู้หญิงจะม้วนผมแล้วก็มีผ้าฝ้ายสีขาวผูกที่หัว และมีผ้าสบายจะเน้นเสื้อสีดำ เขาเรียกว่า ผ้าย้อมคามสมัยโบราณของเผ่าโซ่ของเรา จะเป็นซิ่นหมี่ต่อตีน ซึ่งบรรพบุรุษของเราจะใช้นุ่งห่ม ตั้งแต่ดึกดำบรรพ์ผู้ชายจะเน้นเสื้อแขนยาวหรือแขนสั้นตามฤดูกาลนะคะ แต่ถ้าหน้าหนาวเราก็จะเน้นแขนแขนยาว เป็นโซ่ไทยประยุกต์ที่สวยงาม ผ้าสบายเอาไว้ผูกเอวสำหรับท่านชาย ในรูปแบบของเราก็จะสวยงามไม่แพ้กันเลยค่ะ ขอบคุณค่ะ